เอ้ย โอ้เริ่มเลยเหรอ เสียง โอ้ยพอแล้ว สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของคน ไม่กลัวผีนะครับ <laughs> ฟากแล้วมึงไม่ไปทางซ้ายหรอ คือหลังจากคลิปที่แล้ว ผมก็พยายามนั่งคิดนะครับว่าผมไม่ควรทำคอนเทนต์แบบนี้อีก แต่ว่า <laughs> ผมอยากดู <laughs> หัวใจกูจะวายรอบที่แล้ว ก็มาครั้งนี้ครับเป็น ผมไปหามาเป็นเขาบอก Horror in Bath นะครับก็คือ สิ่งน่ากลัวในห้องน้ำนั่นแหละ360องศา EP3 แล้ว ไม่รู้ว่า คราวนี้ผมอาจจะช็อกคาเก้าอี้เลยก็ได้ หรืออาจจะไม่มีคลิปลงแล้วถ้าหัวใจวายตอนนี้ ก็โอเคครับ เอามาเริ่มกันดีกว่า ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปเก่านะครับก็กลับไปดูได้ และคุณจะรู้ว่า ผมไม่กลัวผีเลยจริงๆ ครับใส่หูฟังแล้ว earphone บอบิเตอร์ โอ้ย โอ้เริ่มเลยเหรอ มีคนเคาะห้องน้ำมีคนอยู่หน้าห้องน้ำ เดี๋ยวมึงเริ่มเร็วไปแล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น โอเค แล้วจุดทำไมอ้าว มีคนอยู่ห้องน้ำครับเหมือนเป็นนิ้ว มือ โอ้ยพอแล้ว ไม่มีข้างบนไม่มีอะไร โอ้มีเปิดไฟห้องน้ำด้วยขอบคุณครับ โอ้ขนลุก โอ้ขนลุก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  เอาหยุดเคาะโอเคเขาเปิดให้แล้วครับ เปิดไฟด้วยนะ แต่ยังมีอ๋อ ไฟกระพริบ พอยัง มันเปิดประตูไม่ได้มันได้แต่แค่เหมาะ subscribe โอเค subscribe ด้วย อ๋อแล้วหยุดทำไมเนี่ยเสียงน้ำไหล คุณจะอยู่ในห้องน้ำตลอด24ชั่วโมง ปิดน้ำสิปิดน้ำวาล์วน้ำอยู่ไหนวะ เสียงน้ำมาจากไหนน่ะ ฝักบัว เสียง ทำไมเสียงมันดังจังวะ ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้โหใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนขุน เดี๋ยวเพิ่งลุกเขายังไม่โผล่น้ำยิ่งไหลแรงครับ อ๋อนี่ไงน้ำไหลปิดสิวะ มาปิดน้ำให้หน่อยครับ เสียงอะไรวะ โอ้ยโอ้ยขนลุก ดนตรีมันก็เล้าจังเลย อะไร อะไร ไม่มีอะไร โอ้ มึงจะเล้าไปไหนเนี่ย โอ้มึงจะเล้าไปไหน ไม่มี มันให้เราทำอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ ผมพยายามดูรอบๆแล้ว ฮะ ไม่ได้กินหรอก ไหนวะ เออ ปิดน้ำ ปิดน้ำ โอ้โอ้เพลง ไม่มีอะไรเลยครับ เอ้ย โอ้ยใครมาสาดเลือดดีๆเนี่ย แล้วเลือดมาจากไหนเนี่ย no no ข้างหลัง ข้างหลังไม่มี ไม่มี ไม่มีครับ โอ้ยจะเล้าอะไรขนาดนี้เนี่ย อะไรก็เลือดนี่ไงเลือด เลือด เลือดแล้วไงต่อ อ๋อแล้วหยุดทำไม มือมันชอบกดไปเองอะ อย่าบอกนะแค่เนี้ย โอ้มีเลือดไหลออกมาจากนั้นจากกระจกแล้วครับ โอ้ หมดยัง หมดยัง เหมือนเล่นเกมอะไรนี่ หมดแล้วมั้ง จะเล้าหรืออะไรนะ หมดแค่นี้นะ โอ้โหกระจอก กระจอกมาก ฮะ รอบนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบ จิ้มหนึ่งจิ้มสองอ่ะ โอ้เริ่มเลยเหรอ โอ้ยพอแล้ว มันไม่เห็นผีครับ มันไม่เห็นเลยแบบมีแต่โอ๊ยโทษ มันไม่เห็นผีเว้ยมันมีแต่แบบ มีแต่เลือดสาดแล้วก็เลือดไหลแค่นั้นแหละ มันเห็นน่ากลัวเลย แต่เพลง แต่ไอคลิปเนี่ยที่มันมีก็คือเสียงบิ้วบิ้วหนักด้วย มึงจะบิ้วทำไมนักหนา แล้วก็มีรอยสาดเลือดแค่นั้น ก็ไม่ได้เห็น มันจะมีผีออกมา แต่มันเริ่ม คลิปมันเริ่มเร็วแบบ มีคนเคาะประตูอาจจะเป็นการ เพื่อนแกล้งหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามแต่ วันนี้ไปแล้วจ้ะ